สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของนิวนะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่ห้องเชือดค่ะ ขอกลับมาอยู่บ้านบ้างนะคะ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของไทก้ากันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะก็เปิดเทอมแล้วค่ะ นิวก็เลยอยากจะเป็นแนวทางนะคะ ให้กับคุณแม่ที่ลูกเพิ่งเข้าเรียน หรือว่าลูกยังปรับตัวไม่ได้ หรือว่าต้องพกอะไรไปโรงเรียนบ้างเนี่ย วันนี้นะคะนิวจะมาเปิดกระเป๋าไปโรงเรียนของไทก้าพร้อมแชร์เคล็ดลับนะคะ ว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ไทก้ามีพัฒนาการด้านการไปโรงเรียนการเข้าสังคม แล้วก็เรื่องอื่นๆยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เจ้าตัวแสบ <laughs> เจ้าตัวแสบอยู่เนอะเดี๋ยวเราไปหาไทก้ากันเลยดีกว่า นมมาแล้วค่ะ <laughs> อร่อยไหม ไทก้านะคะ ตอนนี้ก็พัฒนาการทางด้านอารมณ์เนี่ย ถือว่าดีขึ้นกว่าประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะคะ เริ่มจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้แล้วนะคะ แล้วก็เรื่องเวลาไปโรงเรียน แรกๆไทก้าร้องไห้อยู่ประมาณแบบ ร้องไห้อยู่กี่เดือน 3 เดือนได้ ก็คือร้องทุกวันนะคะ พอเข้า EY1 เนี่ยอนุบาล1ร้องอยู่ประมาณเดือนกว่า แล้วอยู่ๆเขาก็หยุดร้องเอง แล้วก็ไม่มีการอิดออดว่าไม่อยากไปโรงเรียนด้วย ก็คือทุกวันมันง่ายมากเลยกับการไปโรงเรียนของไทก้านะคะ คิดว่าเพราะอะไรนิวว่าน่าจะเรื่องของการปรับตัวได้แล้ว คือตอนแรกเขาสนุกมากที่เขาอยู่บ้าน เขาก็จะบอกเสมอว่าเขาอยากเล่นอยู่บ้าน เขาไม่อยากเล่นกับใคร เขาอยากเล่นกับมามีกับป๊าป๊า เอ้ยกินหมดแล้วเหรอ อร่อยจริง เคยชิมแล้วอร่อยมากนะคะ ก้าชอบมากดูสิ แต่พอไปถึงโรงเรียนปุ๊บเนี่ย เขาเริ่มมีสังคม เริ่มเล่นกับเพื่อน เริ่มเห็นว่าเอ้ยที่โรงเรียนมันมีอะไรให้เล่นบ้าง นิวแอบดูนะคะ เวลาไปส่งปุ๊บเขาจะไปที่มุมแบบวาดเขียน งานอาร์ต ตัดกระดาษ แบบตัดแปะใช้กาว ใช้กรรไกรอะไรอย่างเงี้ย ระบายสี เขาจะชอบมาก มันก็ทำให้เขารู้แล้วว่า เอ้ย ที่โรงเรียนอ่ะ มันก็สนุกนะ เขาก็เลยเหมือนชอบไปโรงเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลย happy มากค่ะ นิวก็พยายามหากิจกรรมให้เขาทำที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย อย่างนิวก็จะถามเขา คือนิวจะไม่บังคับเขา ไม่ใช่คำว่าเรียน อยากเล่นอะไรมากกว่านะคะ เพราะว่าอยากให้เขาเน้นไปที่เรื่องการเล่น เขาก็จะบอก เอ้ย เขาไม่อยากเล่นบอล เขาอยากเล่นเทควันโด อยากว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะส่งเสริมเขาในเรื่องนั้นนะคะ ก็ทำให้เขายิ่งชอบที่จะไปโรงเรียนมากขึ้นอีกค่ะ แต่เราก็คือต้องคุยกับเขาทุกวันนะ อย่างกลับมาเฮ้ยไทก้าวันนี้เป็นยังไง โรงเรียนสนุกไหม เพื่อนคนนี้ชื่ออะไร มีใครเล่นแรงกับเธอไหม ตอนหลังเขาก็จะเริ่มแบบแชร์ว่า เอ้ยวันนี้เขาทำอะไรบ้าง เขากินอะไร เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทเขา teacher บอกว่าเมื่อก่อนไทก้ามาโรงเรียนจะนั่งนิ่งๆ จะไม่ค่อยคุยกับใคร จะแบบเป็นเด็กเรียบร้อยที่สุดในห้อง แต่ตอนนี้ก็คืออยู่ไม่สุขที่สุดในห้อง เพราะว่าโอ้โหจะวิ่งรอบห้องเล่นกับเพื่อนเหมือนมีทีมแล้วอะไรเงี้ย เขาก็จะต้องน็อกตอนช่วงบ่ายตลอด เพราะว่าเหมือนเหนื่อยเล่นจนเหนื่อยนะคะ และหลับอยู่คนเดียวอ่ะ คือนิวไปรับอ่ะ เด็กคนอื่นเขาก็จะนั่งร้องเพลง goodbye goodbye กับ teacher ใช่ไหม ตัวไอ้ตัวนี้หลับอยู่ตลอดเลย เอานมอีกไหมเอานมอีกไหม และอีกหนึ่งตัวช่วยเลยนะคะ ที่นิวให้ไทก้าดื่มค่ะ นม ไฮคิว UHT กล่องนี้ค่ะ เป็นนมสูตรสำเร็จที่ไทก้า love มากๆ ครบจบในกล่องเดียว
มันต้องเย็นๆก็ถึงจะรู้
เย็นไหม ก้าเขาจะชอบแบบเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็กิน จะอร่อยมากเป็นพิเศษอะความภาคภูมิใจนะคะ ที่มีต่อไทก้าก็คือจริงๆเยอะ อะไรเหรอลูก <laughs> อย่างเขาเนี่ย คือเวลาเราไปโรงเรียนใช่ไหม teacher ก็จะชอบชมไทก้าว่า เอ้ยเขาแบบมีพัฒนาการที่ดีมากๆเลยนะ เขาฟังที่ครูพูดเขาครูให้ทำอะไรเขาก็จะตั้งใจหมดเลยอย่างเงี้ย อย่างเวลาไปเรียนเปียโนใช่ไหมคะ ก็คือไทก้าตั้งใจมากแล้วทำได้แบบมีสมาธิมีสติ คือทุกอย่างเขาทำตามที่ครูพูดได้หมดทุกอย่าง เฮ้ยหมดอีกแล้วเหรอ กินเร็วเวอร์ และอีกเรื่องนึงเขาบวกเลขอ่ะ คือนิวก็คิดว่าเขาแค่นับเลขได้ใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยบวกเลขได้ไทก้าโชว์บวกเลขไง2 บวก 2เป็น
สามสามสามบวก
เฮ้ย
2บวก2เป็น4
ใช่แล้ว5 บวก 5เป็น
10
เฮ้ยทำไมคิดเร็วจังแล้ว4 บวก 1เป็น
5
เฮ้ย เอายากๆบ้างนะคะ8 บวก 2
8บวก2เป็น10
เฮ้ย เนี่ย วันแรกที่กล้าทำอย่างเงี้ยน้ำตาคลอเลย คือเขาทำอยู่ที่สนามบิน คือเหมือนเราพูดเล่นๆว่าเอ้ยกล้ายังบวกเลขไม่ได้หรอก เพราะเขาแค่อนุบาล1อ่ะ4 ขวบอ่ะ แล้วก็เรื่องของการจัดระเบียบ คือกล่องทั้งหมดพวกเนี้ยเขาเป็นคนวางเองว่าอันไหนอยู่ตรงไหนกล่องอะไรใส่อะไร
เฮ้ยก็ไม่ได้วางเองป๊าป๊าวางให้ต่างหาก
ถ้าถามนะคะว่านิวเลี้ยงไทก้าสไตล์ไหนนะคะก็น่าจะเป็นสไตล์ art นะคะ พยายามให้เขาทำแบบกิจกรรมงาน art อย่างเช่น <laughs> การวาดรูประบายสี paint โน่น paint นี่นะคะ แล้วก็เล่นเปียโนนะคะนิวว่ามันช่วยเรื่องพัฒนาการของเขาเรื่องความจำด้วย เรื่องการได้ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ด้วย อย่างเรื่องโน้ตเนี่ยนิวว่าเขามีพัฒนาการเร็วมากนะ วันแรกก็สามารถไล่คอร์ดได้แล้ว โดเรมีฟาซอลลาทีโดอย่างเงี้ย แล้วเวลากลับไปเรียนซ้ำเนี่ยเขาก็จะจำสิ่งที่ครูสอนในครั้งที่แล้วได้ ทบทวนได้จำได้ว่าครูเคยสอนอะไร เพลงไหนยังไงนะคะ เคล็ดลับความสำเร็จของไทก้านะคะ นอกจากที่พ่อแม่อย่างเราคอยส่งเสริมให้เขานะคะหนูยังมีอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ นี่แหละค่ะ นม ไฮคิว UHT นะคะ เป็นนมสูตรสำเร็จค่ะ ที่นิวให้ก้ากินประจำนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาคิดสูตรมาอย่างดีแล้วนะคะ เพื่อเด็กอย่างไทก้านะคะ ช่วยบำรุงสมองด้วย แล้วก็ทำให้เขานะคะ มีพัฒนาการที่ดีด้วยค่ะ ถ้าสมองเขาแบบว่าดี นอกจาก boost สมองนะคะเขายัง boost เซลล์ภูมิต้านทานให้ไทก้าด้วยค่ะทำให้ทั้งแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่เลย ไม่ว่าจะเลี้ยงลูกสูตรไหนนะคะ แต่นมสูตรสำเร็จกล่องนี้เอาอยู่ค่ะ HiQ UHT นี้นะคะเขาฮิตมากเลยค่ะ ยอดขายอันดับ 1 5 ปีซ้อนเลย คุณประโยชน์มีครบจบในกล่องเดียว สารอาหารอัดแน่นจัดเต็ม นิวว่าใช่ แถมรสชาติยังอร่อยไทก้าบอกว่าชอบ อย่าลืมไปหาซื้อมาลองกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกระเป๋าไทก้ากันดีกว่า และนี่คือกระเป๋านักเรียนของไทก้านะคะ พูดถึงกระเป๋าก่อน คือโรงเรียน DBS เนี่ยเหมือนบังคับใช้ว่าต้องเป็นกระเป๋าของโรงเรียนเท่านั้น เสื้อผ้าทุกอย่างรองเท้าก็คือเขาจะบอกเลยว่าต้องเป็นสีนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ แต่ว่าจะตกแต่งอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะ ของไทก้าเขาเป็นคนเลือกเองหมดเลย อันนี้นะคะ อันนี้สไปเดอร์แมนเพื่อนสนิทเขาให้มา คือเหมือนเล่นไข่สุ่ม แล้วก็หมุนเปิดได้ตัวนี้แล้วเขาก็เลยอยากเอามาแขวนนะคะ ซึ่งตัวอะไรก็ไม่รู้ ข้างล่างนี้เป็นสติกเกอร์เรื่อง Troll ไทก้าชอบเรื่อง Troll ค่ะตอนนี้ ข้างหลังก็คือ อุ๊ย ปิดเบอร์ก่อน ก็คือจะใส่เป็นชื่อของไทก้านะคะ อยู่ชั้นอะไร EY1 ห้อง B แล้วก็ชื่อมหาสมุทร แล้วก็จะมีเบอร์โทรคุณแม่ เรื่องนี้สำคัญนะ ควรจะแบบมีชื่อมีเบอร์โทรของแบบผู้ปกครองติดเอาไว้นะคะ มาเปิดดูเลย สิ่งแรกที่ต้องมี หมวกค่ะ เห็นไหมหมวกก็ต้องเป็นหมวกโรงเรียน เพราะว่าเขาก็จะมีออกไปทางกิจกรรมที่แบบนอกห้องเรียนใช่ไหมคะ แล้วคือแดดเมืองไทยก็คือร้อนมาก อันนี้นางเอามาใส่เองนะคะ อยากมีนาฬิกาพกนาฬิกาไปโรงเรียน จะมีแมสนะคะ คือทุกวันนี้เด็กไปโรงเรียนก็ต้องใส่แมสใช่ไหม แต่เราก็ต้องมีพกเผื่อไว้ด้วยเผื่อบางทีเขาเปียกหรือว่ากินข้าวอะไรแล้วมันเลอะอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีสำรองไปให้เขา เขาก็จะไม่ได้ใส่ที่โรงเรียนนะคะ นี่เลยค่ะสองกล่องนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ นม HiQ UHT นะคะ เป็นนมสูตรสำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะเลี้ยงลูกสไตล์ไหนนะคะ แต่นมสูตรสำเร็จกล่องนี้ที่นิวมั่นใจค่ะ ไทก้าเนี่ยจะกินตอนกลางวันนะคะ ก่อนที่เขาจะนอนกลางวัน แล้วก็อันนี้นะคะ ตอนที่เลิกเรียนนะคะ ระหว่างรอคุณแม่มารับค่ะ แม่ๆอย่าลืมนะคะ ไปหาซื้อนมสูตรสำเร็จ นม HiQ UHT นี้นะคะ คุณประโยชน์ครบจบในกล่องเดียวค่ะ นิวว่าใช่รสชาติอร่อยและไทก้าก็ชอบด้วย ต่อไปนะคะ อันเนี้ยสำคัญมากอีกอย่างหนึ่งเลยนะ คือเราต้องมีชุดสำรองให้ลูกค่ะ ตอนแรกนิวคิดว่าก้าคงไม่ได้ใช้หรอก เพราะเขาก็ไม่เคยฉี่รดราดที่นอนแล้วก็เลิกเพิดแล้วใช่ไหม แต่ว่ามันจะมีเล่นกิจกรรมอะไรที่มันต้องเปียกน้ำหรือออกไปทำอะไรที่แบบเอ้ยเหงื่อออกชุดเลอะสีเลอะตัวเลอะอะไรอย่างเงี้ย และไทก้านะ ได้เปลี่ยนชุดกลับบ้านบ่อยมาก เพราะว่าเขาชอบเรียนรู้ชอบแบบพวกงานศิลปะ paint โน่น paint นี่ระบายสีน้ำไทก้าชอบมากงาน art งานเออนี่ได้หมดเลย แล้วก็อันนี้นะคะเป็นถุงสำหรับใส่เสื้อผ้าเปียกกลับบ้านนะคะ ก็คือชุดนักเรียนหรือชุดอะไรที่เปียกเนี่ยเขาก็จะเก็บใส่ถุงนี้นะคะ แล้วก็ซีลมาให้แม่เอากลับบ้านนะคะ หมดแล้วนี่แหละก็มีแค่นี้แหละซึ่งนิวคิดว่านี่ก็คือเป็นสิ่งจำเป็นทั้งหมดเลยนะคะยังไงแม่ๆก็เหลือดีกว่าขาดคำนี้มันจริงค่ะหวังว่าวันนี้นะคะจะมีประโยชน์ให้กับคุณแม่ไม่มากก็น้อยนะคะเพราะว่าอันนี้นิวว่าเชื่อว่าคุณแม่ทุกคนเนี่ยก็ต้องเจอแล้วก็รับมือกับเรื่องที่แบบที่นิวเล่ามาทั้งหมดเนาะก็ใครที่ลูกยังร้องไห้อยู่ก็สู้ๆนะคะเดี๋ยววันหนึ่งเขาปรับตัวได้เนี่ยก็จะผ่านไปคือก็จะง่ายสบายเราเลยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย